พายุดีเปรสชันขึ้นฝั่งประเทศเมียนมาแล้ว กรมอุตุออกประกาศเตือนฉบับสุดท้าย ยังทำให้ไทยมีฝนตกหนักบางแห่ง และจะมีฝนฟ้าคะนองต่ออีก 1-2 วัน ส่วนปลายเดือนนี้กรมอุตุเตือน เตรียมรับพายุฤดูร้อนรอบใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆ คลิปนี้อัปเดตข่าวสภาพอากาศข้อมูลตั้งแต่วันที่ 23 ถึงวันที่ 28 มีนาคมค่ะ เริ่มที่ประกาศเตือนภัยจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ได้มีการออกประกาศเรื่องพายุดีเปรสชันเป็นฉบับสุดท้ายแล้วค่ะ เมื่อช่วงเย็นของวันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมา โดยเมื่อเวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 22 มีนาคม พายุดีเปรสชันบริเวณทะเลอันดามันตอนบน ได้เคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเมียนมาแล้ว โดยมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ 200 กิโลเมตร ทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองย่างกุ้งประเทศเมียนมา มีความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือด้วยความเร็วประมาณ 13 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในระยะต่อไป แต่ยังคงส่งผลให้ลมตะวันตกเฉียงใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ มีกำลังแรงขึ้น ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักที่อาจจะเกิดขึ้นไว้ด้วยสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 3 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย เดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ 22 มีนาคมค่ะ ส่วนสถานการณ์ในวันนี้ในพื้นที่ของประเทศไทยเองก็มีฝนตกหลายพื้นที่แล้วก็มีตกหนักบางแห่งค่ะ โดยถ้าดูจากภาพถ่ายดาวเทียม ภาพถ่ายเรดาร์และรายงานติดตามสภาวะอากาศของกรมอุตุค่ะ ภาคเหนือวันนี้พบกลุ่มเมฆฝนกระจายทุกจังหวัด ภาคอีสานพบกลุ่มเมฆฝนและฝนฟ้าคะนองกระจายทุกจังหวัด ภาคกลางพบกลุ่มเมฆฝนบริเวณจังหวัดอยุธยา นครปฐม กรุงเทพ สมุทรปราการ ปทุมธานี นนทบุรี สุพรรณบุรี สระบุรี ลพบุรี นครสวรรค์ กาญจนบุรี และราชบุรี ภาคตะวันออกพบกลุ่มเมฆฝนกระจายทุกจังหวัด และภาคใต้พบกลุ่มเมฆฝนกระจายทุกจังหวัดเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมสูงที่สุดจากช่วงเย็นของวันที่ 21 มาจนถึงช่วงเย็นของวันที่ 22 มีนาคม ข้อมูลจากคลังข้อมูลน้ำแห่งชาติ สูงสุดคือโรงเรียนนิคมสร้างตนเองพัฒนาภาคใต้ 1 ยะลา 80.6 มิลลิเมตร ประจวบคีรีขันธ์ 66.2 มิลลิเมตร บ้านพุบอนบน ราชบุรี 59.5 มิลลิเมตร บ้านไอเจี๊ยะ นราธิวาส 57.5 มิลลิเมตร บ้านน้ำมี จังหวัดเลย 53 มิลลิเมตร และบ้านอูแบ จังหวัดยะลา 51 มิลลิเมตรค่ะ ส่วนพื้นที่ที่ต้องระวังฝนฟ้าคะนอง จากช่วงเย็นของวันที่ 22 ไปจนถึงช่วงเย็นของวันที่ 23 มีนาคม กรมอุตุเตือน ภาคเหนือระวังฝนลมแรงและฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร ภาคอีสาน ฝนฟ้าคะนองและลมแรง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง ระวังฝน ลมกระโชกแรง และฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท อยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้ ระวังฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ เพชรบุรี ประจวบ ชุมพร สุราษฎร์ และนครศรีธรรมราชค่ะ ส่วนพยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้าจากเว็บไซต์ของกรมอุตุค่ะ ในช่วงวันที่ 22 ถึง 24 มีนาคม ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพปริมณฑล และภาคตะวันออกจะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนในช่วงวันที่ 25 ถึง 26 มีนาคม ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง กรุงเทพปริมณฑล และภาคตะวันออก จะมีกำลังอ่อนลง ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลงค่ะ หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 27 ถึง 28 มีนาคม บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือตอนบน ภาคอีสาน และทะเลจีนใต้ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อน ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง รวมถึงฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ สำหรับภาคใต้ในช่วงวันที่ 22 ถึง 23 และวันที่ 28 มีนาคม ลมตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ 24 ถึง 27 มีนาคม ลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อนลง ทำให้ภาคใต้มีฝนลดลง ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังอ่อนลงด้วยค่ะ มาต่อที่แอป Windy ค่ะ ดูแนวโน้มฝนล่วงหน้า ผ่านแบบจำลอง ECMWF บริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะมีฝน สีฟ้าเป็นฝนเล็กน้อย หรือฝนเบาบาง หรือเป็นเมฆครึ้มค่ะ แล้วก็ไล่ระดับไปที่สีเขียว สีเหลือง สีแดง และสีชมพูตกหนักที่สุด แบบจำลองไม่ได้แม่นยำ 100% ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดดูแบบเต็มจอด้วยนะคะ จะได้เห็นวันที่และเวลาที่อยู่ล่างสุดของหน้าจอ คลิปนี้จากที่แอดมินสอบถามเมื่อวานว่าอยากดูคลิปยาวๆ 10 วัน หรือว่าสั้นๆ 1-2 วันนะคะ ก็มีผู้แสดงความคิดเห็นมาทั้ง 2 แบบเลยค่ะ ถือว่าพอๆกันเลยนะคะ ดังนั้นแอดมินก็จะดูแบบสลับกันนะคะ นี้จะดูสั้นๆ แบบละเอียด 2 วันค่ะ และคลิปวันถัดไปก็จะสลับไปดูแบบ 10 วันค่ะ สลับกันวันเว้นวันเลยนะคะ ตี 3 วันพุธที่ 23 มีนาคม ภาคใต้ไม่มีสีค่ะ ภาคตะวันออกมีสีเล็กน้อยแถวระยองจันทบุรีตราด ภาคกลางแถวกรุงเทพปริมณฑลสีฟ้าจางๆ ภาคอีสานมีสีทางฝั่งตะวันออกของภาคค่ะ ฝั่งเลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร อุดรธานี มุกดาหาร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ยโสธร ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลค่ะ ส่วนฝั่งชัยภูมิ นครราชสีมาไม่ค่อยมีสี ภาคเหนือมีสีฝั่งตะวันออก ฝั่งเชียงราย พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ เชียงใหม่ค่ะ 6 โมงเช้าวันพุธที่ 23 มีนาคม สีลดลงนะคะ ทั้งภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานค่ะ 9 โมงเช้าวันพุธที่ 23 มีนาคม สียังไม่ค่อยเยอะค่ะ โอกาสเกิดฝนตกน้อยอาจจะมีเมฆครึ้มๆบ้างค่ะ เที่ยงวันที่ 23 มีนาคมฝนเริ่มกลับมาเพิ่มขึ้นค่ะ ภาคใต้มีแค่สีฟ้าบริเวณประจวบชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ตค่ะ ส่วนจังหวัดอื่นๆ สียังค่อนข้างน้อย ภาคตะวันออกมีโอกาสเกิดฝนสูงค่ะ มีสีเขียวเหลือง แถวชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ฉะเชิงเทราค่ะ ส่วนภาคกลางค่ะ มีสีส่วนใหญ่คือแถวกรุงเทพและปริมณฑล รวมถึงนครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร อยุธยา ปทุมธานี สระบุรีค่ะ แล้วก็ฝั่งกาญจนบุรี ส่วนภาคเหนือจะเป็นเมฆครึ้มๆนะคะ ปกคลุมเป็นส่วนใหญ่ มีสีออกชัดๆบ้างก็คือแถวจังหวัดตาก น่าน อุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์ค่ะ ภาคอีสานมีสีฟ้าเขียวแถวเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา บึงกาฬ นครพนมค่ะ ส่วนจังหวัดอื่นๆของภาคอีสานสีค่อนข้างจางๆค่ะ ไม่เน้นนะคะ บ่าย 3 วันพุธที่ 23 มีนาคมสีจะเพิ่มขึ้น ในทุกภาคค่ะ เยอะเลยนะคะ โดยภาคอีสานมีสีฟ้าปกคลุมทุกจังหวัดเกือบเต็มพื้นที่และมีสีเหลือง ฝนเพิ่มขึ้นกว่าพื้นที่อื่นก็คือแถวบึงกาฬ นครพนม สกลนครค่ะ ภาคกลางมีสีกระจายเกือบทุกจังหวัด สีเหลืองอยู่แถวลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี ภาคตะวันออกมีสีฟ้าทุกจังหวัด ภาคเหนือสีฟ้ากระจายค่อนข้างน้อยค่ะ ถ้าเทียบกับภาคอื่น มีสีส่วนใหญ่แถวเชียงราย พะเยา เพชรบูรณ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตรค่ะสำหรับภาคใต้มีสีปกคลุมทุกจังหวัด มีเมฆครึ้มปกคลุมเป็นส่วนใหญ่ค่ะ แล้วก็มีสีเขียวเหลืองแถวเพชรบุรี ประจวบ ชุมพร ตรัง สตูลค่ะ นอกจากนั้นก็มีโอกาสเกิดฝนตกนะคะ ในช่วงบ่ายวันพุธ เย็นวันพุธที่ 23 มีนาคมภาคใต้ฝนเบาบางลงค่ะ เหลือแค่สีฟ้าตั้งแต่ชุมพรลงไปถึงนราธิวาส ภาคตะวันออกมีสีฟ้าค่ะสระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายก ภาคกลางยังมีสีฟ้ากระจายกระจายกันอยู่ค่ะ แต่ก็ไม่เต็มพื้นที่นะคะ เริ่มที่จะลดลง อย่างเช่นแถวนครสวรรค์ แถวชัยนาท สุพรรณ นครปฐม กาญจนบุรี ราชบุรี สระบุรีค่ะ ส่วนภาคอีสานมีโอกาสเกิดฝนตกเยอะอยู่ค่ะ มีสีฟ้าปกคลุมทุกจังหวัด แล้วก็มีสีเหลืองแถวเลย หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหารค่ะ นอกจากนั้นก็มีสีฟ้าหมดเลยนะคะ ภาคเหนือมีสีทางด้านตะวันออกของภาคค่ะ สีเขียวเหลืองฝั่งเชียงราย พะเยา แพร่ น่าน ลำปาง อุตรดิตถ์ค่ะ แล้วก็สีฟ้าแถวพิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ ตาก 3 ทุ่มวันพุธที่ 23 มีนาคม ยังมีโอกาสเกิดฝนตกบริเวณภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานค่ะ ภาคเหนือยังคงสีเน้นทางฝั่งตะวันออกของภาคนะคะ สีเขียวเหลือง เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ค่ะ แล้วก็บางส่วนของสุโขทัย กำแพงเพชร ลำปาง ภาคอีสานค่ะ สีเขียวเหลืองอยู่ช่วงนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ค่ะ ร้อยเอ็ดนะคะ แล้วก็สีฟ้าฝั่งอำนาจเจริญ อุบล มุกดาหาร นครพนม บึงกาฬ สกลนคร อุดรธานีค่ะ ภาคตะวันออกไม่มีสี ภาคกลางสีน้อยมาก ภาคใต้มีสีช่วง สุราษฎร์ นครศรีธรรมราช พังงา กระบี่ แล้วก็ภูเก็ตค่ะ ตี 1วันพฤหัสที่ 24 มีนาคม ภาคใต้ ภาคตะวันออกไม่มีสี ภาคกลางมีสีช่วงกรุงเทพปริมณฑล แถวตอนล่างใกล้ทะเลค่ะ อีสานมีสีฝั่งตะวันออกค่ะ ฝั่งอุบล ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ ร้อยเอ็ด ยโสธร สุรินทร์ มุกดาหาร กาฬสินธุ์ นครพนม บึงกาฬ สกลนคร หนองคาย อุดรธานีค่ะ ภาคเหนือมีสีฝั่งเพชรบูรณ์ พิจิตร พิษณุโลกค่ะ แล้วก็สีจางๆ แถวน่าน อุตรดิตถ์ เชียงราย ตี 3นะคะ ตี 3วันพฤหัสที่ 24 มีนาคม สีลดลงค่ะ ทั้งภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือ 6 โมงเช้าวันพฤหัสที่ 24 มีสีฟ้าจางๆ บริเวณภาคอีสานตอนบนค่ะ แถวเลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร อุดรธานี ขอนแก่นค่ะ แล้วก็ภาคเหนือฝั่งจังหวัดอุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ไม่มีสีค่ะ 9 โมงเช้าวันพฤหัสสีส่วนใหญ่อยู่บริเวณภาคอีสานตอนบนนะคะ อีสานตอนบนทุกจังหวัดมีสีเขียวเหลืองค่ะ ส่วนภาคอื่นๆ สียังไม่ค่อยเยอะค่ะ เที่ยงวันพฤหัสสีเริ่มเข้ามาบ้าง แต่ยังคงเป็นแค่สีฟ้านะคะ ภาคใต้ตั้งแต่เพชรบุรีประจวบชุมพร ระนองพังงาสุราษฎร์นครศรีธรรมราชตรังสตูล ภาคตะวันออกสีปกคลุมทุกจังหวัดสีฟ้าค่ะ ภาคกลางสีเกือบทุกจังหวัดสีฟ้า โดยมีสีเขียวเหลืองฝั่งกาญจนบุรี ภาคอีสานสีฟ้ากระจายทุกจังหวัดค่ะ โดยมีสีเข้มๆนะคะ แถวนครราชสีมาชัยภูมิ แถวเลย แถวสกลนครบึงกาฬค่ะ แต่ก็เป็นแค่ดับสีฟ้านะคะ ยังไม่ได้ออกเหลืองมาก ภาคเหนือสีน้อยกว่าภาคอื่นค่ะ มีสีจางๆ ฝั่งจังหวัดตาก ฝั่งเพชรบูรณ์ค่ะ บ่าย 3ฝนก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ โดยเฉพาะภาคกลางและภาคใต้ค่ะ มีสีเหลืองนะคะ ภาคใต้มีสีปกคลุมทุกจังหวัดค่ะ เป็นสีฟ้าและสีเหลือง สีเหลืองอยู่ช่วงเพชรบุรี ประจวบชุมพร สุราษฎร์ นครศรีธรรมราช ภาคตะวันออกสีปกคลุมทุกจังหวัด ภาคกลางสีทุกจังหวัด และมีสีเหลืองค่ะ มีโอกาสตกหนัก ฝั่งกาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สุพรรณบุรี อยุธยา อุทัยธานี และจังหวัดใกล้เคียงค่ะ สำหรับภาคอีสานสีฟ้ากระจายทุกจังหวัดเลยค่ะ มีโอกาสเกิดฝนบางแห่งนะคะ เมฆครึ้มเป็นส่วนใหญ่ ส่วนภาคเหนือสีน้อยกว่าเพื่อนเหมือนเดิมค่ะ มีสีส่วนใหญ่ทางตอนล่าง อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก เพชรบูรณ์ พิจิตรค่ะ ช่วงเย็นวันพฤหัสสีลดลงค่ะ สีลดลงนะคะ ก็จะเหลือสีอยู่ส่วนใหญ่คือภาคอีสาน ภาคกลาง แล้วก็ภาคตะวันออกค่ะ ภาคใต้จะเป็นสีฟ้าตั้งแต่ชุมพรลงไปถึงนราธิวาส มีเมฆครึ้มเป็นส่วนใหญ่ มีโอกาสเกิดฝนบางแห่งค่ะ โดยสีฟ้าออกเขียวนิดๆแถวสุราษฎร์ นคร ตรัง สตูล พัทลุงค่ะ ภาคตะวันออกมีสีเขียวเหลืองช่วงสระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายก ฉะเชิงเทรา ภาคกลางค่ะ มีสีเหลืองช่วงอยุธยา ปทุมธานี สระบุรีค่ะ แล้วก็สีฟ้ากรุงเทพปริมณฑล นครปฐม กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี นครสวรรค์ แล้วก็จังหวัดเล็กๆ สิงห์บุรี อ่างทองด้วยค่ะ ภาคอีสานมีสีเขียวเหลืองนะคะ ช่วงกลางๆค่ะ แถวขอนแก่น กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร มหาสารคาม นครราชสีมา บุรีรัมย์ค่ะ ส่วนแถวบึงกาฬ สกลนครเป็นสีฟ้าอ่อน แถวศรีสะเกษ อุบลค่ะ มีสีฟ้า ภาคเหนือช่วงเย็นวันพฤหัสมีสีแค่ช่วงตอนล่างเป็นส่วนใหญ่ค่ะ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลกค่ะ แล้วก็น่านนะคะ ค่ำวันพฤหัสที่ 24 มีนาคม สีลดลงค่ะ ภาคเหนือเหลือสีฟ้าเล็กน้อยแถวจังหวัดน่าน ภาคอีสานเหลือสีฟ้าเล็กน้อยแถวจังหวัดมุกดาหาร นครพนม สกลนคร กาฬสินธุ์ค่ะ แล้วก็บึงกาฬ ภาคตะวันออกเหลือสีเล็กน้อยแถวสระแก้ว ปราจีนบุรี ภาคกลางไม่ค่อยมีสีค่ะ แล้วก็ภาคใต้สีก็น้อยมากๆนะคะ โอกาสเกิดฝนตกน้อย สีฟ้าจางๆแถวภูเก็ต พัทลุง สงขลาค่ะ แล้วก็เที่ยงคืน ก็สีลดลงไปอีกนะคะ โอกาสเกิดฝนตกน้อยในทุกภาคค่ะ วันนี้ดูสั้นๆ 2 วันนะคะ พรุ่งนี้ค่อยมาอัปเดตแบบระยะไกล 10 วันค่ะ ต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ โดยคลิปนี้ทุกตำแหน่งจะดูแนวโน้มฝนตั้งแต่เช้าวันพุธที่ 23 มีนาคม ไปจนถึงเช้ามืดวันพฤหัสที่ 24 มีนาคมค่ะ สถานที่แรกบางไทรอยุธยา วันพุธมีค่าฝนในช่วงบ่ายถึงเย็น 8 มิลลิเมตรค่ะ คีรีมาศสุโขทัยรวมทั้งศรีสำโรงสุโขทัยค่ะ ตีหนึ่งวันพุธมีค่าฝน 3-8 มิลลิเมตร 4 ทุ่มวันพุธมีค่าฝน 8 และ 18 มิลลิเมตร ส่วนช่วงกลางวันมีเมฆครึ้มปกคลุมตลอดทั้งวันค่ะสำหรับเช้ามืดวันพฤหัสมีค่าฝนเล็กน้อยไม่ถึง 1 มิลลิเมตร ปะทิวจังหวัดชุมพร วันพุธมีค่าฝนช่วงบ่ายถึงเย็น 1-9 มิลลิเมตรค่ะ เวียงสะสุราษฎร์ธานี รวมทั้งเคียนซาและพุนพินสุราษฎร์ธานี วันพุธมีโอกาสเกิดฝนตกในช่วงเย็นถึงค่ำค่ะ ค่าฝน 1-3 มิลลิเมตร ศรีเมืองใหม่อุบลราชธานี และเดชอุดมอุบลราชธานีค่ะ เช้าวันพุธมีค่าฝน 6-7 มิลลิเมตรค่ะ จากนั้นในช่วงกลางวันค่าฝนต่ำๆไม่ถึง 1 มิลลิเมตร และจะเริ่มมีค่าฝนสูงในช่วงค่ำๆดึกๆ 2-6 มิลลิเมตร ส่วนเช้ามืดของวันพฤหัสก็มีค่าฝนอีกค่ะ 2-3 มิลลิเมตร ตาคลีนครสวรรค์ วันพุธกลางวันมีเมฆครึ้มและมีโอกาสที่จะเกิดฝน ค่าฝนช่วงเย็นถึงค่ำ 9 มิลลิเมตรค่ะ โนนสูงนครราชสีมาและขามสแกแสง วันพุธตีหนึ่งมีค่าฝน 2-6 มิลลิเมตรค่ะ ส่วนช่วงกลางวันมีเมฆครึ้มๆและมีค่าฝนอีกรอบคือตั้งแต่ช่วงเย็นไปจนถึงช่วงดึก ค่าฝน 1-3 มิลลิเมตรค่ะ ทุ่งสงนครศรีธรรมราช รวมทั้งควนพังร่อนพิบูลนครศรีธรรมราช วันพุธมีค่าฝนตั้งแต่ช่วงเย็นถึงช่วงค่ำ 1-4 มิลลิเมตร ป่าบอนพัทลุง วันพุธมีค่าฝนช่วงเย็นถึงค่ำ 1-4 มิลลิเมตร บ้านโค้งวิไลจังหวัดกำแพงเพชร วันพุธมีค่าฝนในช่วงเย็นเล็กน้อย 1.9 มิลลิเมตรค่ะ บ้านใหม่ชัยพจน์บุรีรัมย์ตีหนึ่งวันพุธมีค่าฝน 5 มิลลิเมตร ช่วงเย็นมีค่าฝน 2 มิลลิเมตร และช่วงดึกๆมีค่าฝนขึ้นเป็น 14 มิลลิเมตรค่ะ บ้านแม่ละเมาจังหวัดตาก วันพุธกลางวันมีค่าฝนเล็กน้อยค่ะ ช่วงละไม่ถึง 1 มิลลิเมตร อาจเป็นเมฆครึ้มหรือฝนตกเบาบาง แก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ วันพุธมีค่าฝนในช่วงเย็นถึงดึก ค่าฝน 2-3 มิลลิเมตรค่ะ สว่างอารมณ์อุทัยธานี วันพุธมีค่าฝนช่วงเย็น 2 มิลลิเมตรค่ะ ดอนตาลมุกดาหาร วันพุธตีสี่มีค่าฝน 2 มิลลิเมตร และช่วงค่ำมีค่าฝน 1-4 มิลลิเมตร ส่วนช่วงกลางวันมีเมฆครึ้มปกคลุมตลอดทั้งวัน และเช้ามืดวันพฤหัสก็มีค่าฝนอีกเล็กน้อย บ้านแวงน้อยจังหวัดขอนแก่น วันพุธมีเมฆครึ้มค่ะ และมีค่าฝนตั้งแต่ช่วงเย็นไปจนถึงช่วงดึก 1-3 มิลลิเมตรคำเขื่อนแก้วยโสธร เช้ามืดวันพุธค่าฝน 8 มิลลิเมตร มีเมฆครึ้มปกคลุมตลอดทั้งวัน และช่วง1ทุ่มมีค่าฝนอีก 3 มิลลิเมตร เช้ามืดวันพฤหัสก็มีค่าฝนอีก 1 มิลลิเมตร และสุดท้ายโคกสลุงจังหวัดลพบุรี วันพุธมีค่าฝนเล็กน้อยในช่วงเย็น 2 มิลลิเมตรค่ะ ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่ดูแนวโน้มฝนแจ้งชื่อสถานที่ ตำแหน่งพร้อมด้วยคำว่าปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ